สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับสมาชิกนะครับชาวเครื่องเสียงนะครับทุกทุกท่านเด้อนะครับผมวันนี้นะครับเรามีสินค้าแนะนำนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ sub bass 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้วไม้อัดแท้ 20 มิล นะครับขอบเหล็กสีระเบิดนะครับด้านข้างก็ นี่ครับดูเลยนะครับเดี๋ยวให้ช่างเข้ามาดูใกล้ๆเนาะนะครับอยากจะบอกว่าเป็นงานที่สวยที่เนียบมากนะครับ ดูครับมีมือจับนะครับเรียบร้อยนะครับเข้ามาดูงานสีระเบิดนะครับใกล้ๆนะครับงานสีระเบิดการเข้าเหล็กต่างๆนะครับ สวยแล้วก็เนียบมากเลยนะครับตัวนี้เป็นขนาดความกว้าง 56 นะครับ ลึกที่ 80 แล้วก็สูงที่ 80 นะครับมาดูนะครับด้านหน้าจะเป็นตะแกรงฉีกนะครับนี่นะครับตะแกรงฉีกอย่างหนาเลย นะครับตะแกรงฉีกอย่างหนาแล้วก็ตรงที่เป็น ไอ เห็นขอบไม้นะครับตรงนี้เราจะใส่เป็น เขาเรียกว่าเป็นฟองน้ำแบบบางนะครับเพื่อป้องกันนะครับเวลาตู้ทำงานนะครับ มันจะไม่ได้ยินเสียงรบกวนนะครับทำมาให้เรียบร้อยอย่างดีเลยนะครับไม้อัดแท้ 20 มิลสีระเบิดนะครับบอกเลยว่างานนี้นะครับสวยเนียบมากนะครับมาดูในส่วนของด้านหลังพี่น้อง นะครับนี่ นะครับด้านหลังนะครับ BV ตัวนี้นะครับจะดอกจะเข้าด้านหลังนะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเอามาแกะให้ดูแล้วพี่น้องเด้อนะครับรอสักครู่ นะครับ บอกเลยว่าสวยมากครับตัวนี้นะครับงานดีงานเนียบนะครับตัวนี้เป็นตู้จากแบรนด์ N Audio นะครับของดีเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มันจะออกไหมนี่มีกี่ดอก มี2ดอกเนาะนะครับ เราแถมเป็นเพจหลังไปเรียบร้อยนะครับนี่เพจหลังตรงรุ่นเลย นะครับมันจะออกบ่ละ สักครู่ได้อพี่น้องเด้อนะครับมีจักดอกบ่มันมีสำนีบ่ เอาคีมบ่คือดึงออกขึ้นจังได เอาแบบเรียวๆจังซี่แหละพี่น้องจัง ของไม้พี่น้องมันแน่น <laughs> ดึงอีกดึงครับ นะครับนี่มาดูตรงนี้เลยนะครับดูงานนะครับ ด้านใน นะครับตรงที่ฝาปิดนะครับตรงนี้ก็จะใส่เป็นพลาสติกบางเนาะนะครับเป็นคล้ายๆเป็นฟองน้ำชนิดบางๆพี่น้องครับเพื่อป้องกันนะครับเวลาดอกดิ้นนะครับเวลาดอกดิ้นนะครับลด นะครับลมจากภายในออกข้างนอกด้านหลังฝานะครับทำให้น้ำเสียงนี่คือดันออกไปข้างหน้าได้หมดเลยนะครับ มาดูนะครับตรงใส่ดอกลำโพงนะครับด้านใน ยาซิลิโคนให้หมดเรียบร้อยทุกมุมนะครับ ด้านในนะครับฝังเป็นทีนัทให้หมดเลย นะครับ งานดีงานสวยไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับ งานเนียบๆแบบนี้ดูด้านบนนะครับ พวกดูกไม้ อะไรต่างๆนะครับ เสริมให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือว่าด้านล่างของในส่วนของตู้นะครับนี่ไม่ทราบว่าช่างกล้องเห็นไหมนะครับ นี่ครับ มันอาจจะมืดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่ครับดูตามนิ้วมือเลยนะครับ เสริมความแข็งแรงครับผมแน่นมากนะครับมาของใหม่มือหนึ่งครับตัวนี้นะครับจัดไปในราคาเพียง 2,900 บาทเท่านั้นนะครับ 2,900 บาท บอกเลยว่าสเปคนี้คุ้มมากนะครับงานดีงานเนี้ยบนะครับตรงไหนไม่ดีเราโป๊สีก่อนพ่นสีทุกจุด นะครับใครที่สนใจนะครับตัวนี้รับรองว่าถูกอกถูกใจแน่นอน งานสวยงานเนี้ยบ 2,900 บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับสินค้าอยู่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เบอร์โทรสายตรงหรือว่าแอดไลน์เบอร์เดียวครับ 0630564876 นะครับขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องสมาชิกครับผมสวัสดีครับ